10 สิ่งที่น่ารู้เกี่ยวกับเกลือ 1. เกลือคือแร่ธาตุจากธรรมชาติ เกลือประกอบด้วยโซเดียม Na และคลอไรด์ Cl ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายมนุษย์ 2. ร่างกายขาดเกลือไม่ได้ เกลือช่วยควบคุมความดันโลหิต สมดุลของของเหลว และการทำงานของเส้นประสาทและกล้ามเนื้อ 3. กินเกลือมากเกินไปไม่ดี เสี่ยงต่อความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคไต และบวมน้ำ 4. องค์การอนามัยโลกแนะนำให้บริโภคโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน ประมาณเกลือ 1 ช้อนชา 5. เกลือมีหลายชนิด เช่น เกลือทะเล เกลือสินเธาว์ เกลือหิมาลัย เกลือไอโอดีน ซึ่งแต่ละชนิดมีแร่ธาตุต่างกัน 6. ไอโอดีนในเกลือช่วยป้องกันโรคคอพอก ประเทศไทยบังคับให้เกลือบริโภคต้องเติมไอโอดีน 7. เกลือมีประโยชน์นอกครัว เช่น ใช้ขัดผิว ล้างแผล ดับกลิ่น ไล่มด ล้างไขมัน 8. เกลือช่วยถนอมอาหาร ในอดีตไม่มีตู้เย็น คนใช้เกลือหมักเนื้อและผักเพื่อเก็บไว้ได้นาน 9. มีพิธีกรรมและความเชื่อเกี่ยวกับเกลือ หลายวัฒนธรรมเชื่อว่าเกลือช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย เช่น การโปรยเกลือรอบบ้าน 10. การผลิตเกลือในไทยมีมานาน โดยเฉพาะในภาคอีสาน เช่น บ่อเกลือจังหวัดน่าน และภาคกลาง คือเกลือทะเลสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ รักนะ จุ๊บจุ๊บ